สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมเช้าๆมืดตอนตีสี่ครึ่งครับพี่น้องครับผมคงกับมาแต่งเนื้อครับคุณกระบี่สายด่วนนะครับพอมือนี้เขาสั่งเนื้อมาลงแล้วพี่น้องสองขาครับผมแล้วครับพวกเนื้อสันนอกสันในนี่มีเพียบเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันครับมือนี้เขาสิมาขายเนื้อกันโอ้โหเลยมีเมนูเด็ดๆมาให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเนาะแล้วเฮ็ดเมนูอย่างเนาะมันหลากหลายเหลือเกินกับภาษาที่เฮ็ดกินพี่น้องเลย เช้านี้ครับผม ตอนนี้คุณกระบี่สายด่วนแต่งนี่ยังอยู่ตอนนี้บุ๊ เฮ็ดยังเพื่อน
หยาบทรวง
แต่งงาบส่วงให้ลูกค้าวะมันทั้งว่านี่เวลาที่มาซื้อเนี่ยนี่ต้องแต่งให้ดีให้งามเลยครับเพราะเป็นเพิ่นมักจังซี่ครับหมู่บ้านผม นะพวกส่วนเนื้อขาเนี่ยก็ต้องปาดออกจังซี่แหละครับนี่ เล่มออกปาดออกครับ เล่มออกปาดออกเลยทุกคน แล้วก็เอามาแต่งข้างนอกครับผมให้เป็นเนื้อสวยครับนะ โอเคครับขอจะแต่งเนื้องามๆก่อนพี่น้อง
อันนี้สำหรับต้มหรือตุ๋น
ต้มตุ๋น ต้มตุ๋นถ้าว่าติดกันนี่มันจะเป็นอย่างไรต้มตุ๋น
ได้ หลอกลวง
หลอกลวงเลยเนาะ ดังไฟต้มผมให้พี่น้องครับผมมาทำต้มแต่เช้าพุ่น หัวลงไม้เท่านี้ไม่ต้มครับผมนี่กำลังสิเฮ็ดกันครับ ก่อไฟก่อน ก่อไฟนี่ใส่อันนั้นเลยพี่น้องใส่ขี้ยางเลยครับ จุดง่ายเลย ขี้ยาง ลอกออกจาก กระโปรงมันมัวมาให้ นี่ของให้ของแจกของแถมได้อยู่นี่ก็เลย ผลิตต้นสัตว์
มูเจ๋บ่กินเนาะ
เตรียมข่าผมต้ม ต้มผมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วใส่หม้อเลย น้ำพี่น้อง โอ้หอมดูขวดเลยเดี๋ยวไปตั้งไฟสินะ น้ำไม่ต้องใส่หลายเลยพี่น้องเด้อใส่แค่พอระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาจะใส่น้ำขี้โคลนอีก
เอาไปอ่อม
ตั้งไปเลยพี่น้องลูกค้ามาหลายแล้ว
มันก็อ้อยก็ซ้ำๆกันแล้วก็ม่วน
บ่เครื่องในใส่บ่ตับ ถ้าบ่ฟังมักจะตับเด้อ บ่มักว่าจะหยัง ถ้าผู้อื่น เครื่องหมูหมูเป็นเลย
ครับ
นี่กัน เกี่ยวกับเนื้อนี่บ่หูเลย เอ้ยลุงก็บ่ได้
หัวไปอยู่บ่
แข่งก็ไป
เก็บเห็ดแล้วออกตัวก่อนหมู
เก็บเห็ด
เนี่ยมันบ่ไหวมันแห้งเนาะ
ยาแม่ก็ไปอันนั้น
มันเมื่อยเหล่ามันเนาะ
คิดแม่ก็ไป
เออไม่เรา
เออ เรียเรา
มันก็เลยออกตัวก่อน
อันคิดแม่ก็ไปตัดหญ้าให้งัวเนาะ
ครึ่งโล
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
เอา เอามันวะ
อ่า บ่
มีโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่า
สิเอาแตะม้าม กับตัวนั้นล่ะ
เอามาแลกหอมแลกกระเทียม แลกสาดยางพารา
คนละราคาก็คิด
บ่ได้ราคาก็คิดแยกออกไปว่า
สาดยางพารา
เออ
อันนี้ครึ่ง
ผืนละ
แยก
โลอันนี้สาม
ร้อย
อันนั้นอันนั้น
ขีดก็คิด
แลกกัน
เท่านั้นอันนี้
เอา
ขายกัน
งาน
บาท
ขาย
เออ
เออ
ไล่ไป
เพราะว่าบ่จะ
หอมแดงกระเทียม
บัดนี้
ยกมือดับกวักมือเรียกกัน มีโทรศัพท์เก่าแท็บเล็ตเก่าเอามาแลกหอมแลกกระเทียม
เอาเนี่ยลาบ
แลกสาดยางพารา
เอาอย่างเหรอพ่อ
เอาอย่างครับเลือกเลยครับเนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อซอยต้ม
เนี่ยเอาเนี่ยติดมัน
อ๋อนี่นี่นี่อ้อมครับ
โลเท่าไหร่เนี่ยนะ
มีผักอีตูไทยครับสองร้อยครับ
เออไปตู้ให้กันนี่
สองร้อย
เนี่ยเอาสามร้อย
เอาร้อยนึงเลยลูก
เอาไปไป
ก็เลี้ยงเลยลูกพ่อ
มาเลือกได้ครับเลือกได้
นี่เรียกเอาจังสี่แม่เนี่ยล่ะเอามันมาขายน้ำกันตัวนี้
นี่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 คนละกลุ่ม ติดมัน
ป้าสองคนนี้คือกันค่ะแต่ขายน้ำกันได้ลูกเด้อ
เอาเลือกเองเลยยายบีเดี๋ยวกินได้
อย่าย่างกันเด้อลูกเอาจังสี่แม่โต
ไหนที่ไหนนี่บอกไปเลยลงตัวเลยจุดนี้ น่ะพอดี
พอดีค่ะเสียพ่อตึงเลยบอก
ไข่เกินเกินไปหมดแล้วเพราะเป็นเพราะตื่นเป็นตื่น
กะเพราของแท้ก็มีได้ยายบี
นี่ยังหรอ
พอแท้พอแท้นะครับเอาไปน้ำ
เออนี่ลูก
นี่นี่ของปลาไปเอามา
อันนี้เนื้อเข้าไล่ออกมาเลยได้พี่น้องเหลือแต่ลิ้นนี่ครับนี่ อันนี้ชุดหัวนะครับชุดหัวเราออกมาเหลือแต่ชุดลิ้นนะครับพวกมันนี่ก็ออกไปเมื่อแล้วเหลือแต่นี้เหลือเป็นเนื้อเศษแล้วครับเนื้อเศษต้มเศษย่างนะครับ ไก่สิเมื่อแล้วนี่ก็ขาครับผมขาหนาบขาหลังขาหลังไปนี่เมื่อแล้ว อันนี้ก็ประมาณแปดโมงนะครับพี่น้องส่วนขาหน้าเดี๋ยวสีเลาะออกครับเหลือนิดเดียวแล้ว ไก่เมื่อแล้วเดี๋ยวสิหาเฮ็ดเมนูอยู่หนึ่งเมนูนี่ออกพี่น้องเดี๋ยวถ้ารับส้มครับถ้าซีมน้ำกันเด้อ เดี๋ยวแต่งเนื้องามๆก่อนนี่ แต่งเนื้อลาบให้พี่น้องก่อน บ่งามบ่ได้เลย ออเดอร์เลยครับพี่น้องออเดอร์ออเดอร์ก้อยครับผมก้อยสองชุดครับคุณก็มีไซส์รวมกำลังซอยอยู่เดี๋ยว joe channel จะเป็นคนลาบเลยครับ คนลาบคนก้อยเรียบร้อยแล้วพ่อเพื่อน โอ้นี่ซอย ใส่ตองให้เพื่อนพร้อมเลย ให้มันเข้ากันนะครับ
โอเคโอเค แล้วก็ทามาถึงเลยขายอีกสิบห้าบาทไปเลย
โอ้สุดยอดอีหลีเจ้าคือสุดยอดเลยลูกพี่ ไปพี่น้องเริ่มก้อยกันครับผมว่าใส่พร้อมหอมนี่ครับ
พวกทางทางธรรมทยาต
เออ แล้วก็พริกป่นครับผม ก้อยนี่ก้อยงัวนี่ต้องเผ็ดเผ็ดเผ็ดจังหน่อยเด้อพี่น้องสไตล์ผม พริกนี่ข้าวคั่วนี่ต้องคั่วเองเด้อครับ ผงชูรสอย่าให้ขาดครับใส่น้อยเดียว ถ้าบ่มีก็บ่ใส่สไตล์ ตามสไตล์ลูกทุ่งอีสานอินดี้ สูตรนี้อร่อยแซ่บเวอร์ ทักก้อยวันสลองสวันสลอนทักมาอยู่โอ้เป็นตาแซ่บแต่ว่าจังมาเด้อใครอยาก นี่ครับเกลือครับผม เน้นเกลือบ่ต้องใส่น้ำปลา ขาดบ่ได้ครับผมดีครับ ปีนี้เอาจวดจวดจังน้อยขมหน่อยนึง ปีต้มครับพี่น้อง แล้วก็ เลือดครับผมใส่เลือดจังน้อยก้อยต้องใส่ติดเลือดนิดนึง เพิ่มสีสัน เสร็จแล้วทีนี้คน นี่แหละสูตรนี้รับรอง ออเดอร์ปังๆเลย ตอนเที่ยงๆนี่ก็มาสั่งครับผม ลูกค้า ผักเข้าใส่มา ละ เคล็ดลับอยู่ที่ผักนะครับเพราะผมมีสูตรเด็ด
ครับบ่บอกใคร
ผัก อืมผักบ่บอก <laughs> เห็นปะ เป็นตาแซ่บพี่น้องนี่ <laughs> อยากหัวอินบ็อกมาถามเอาเด้อ ใส่ผักหยังลาบคือแซ่บขายดีแถวว่าซั่น ซีมรสครับผมเราต้องซีมเพื่อการันตีความแซ่บอยู่
เลือดใส่เลย
ใส่แล้วมา
ว่าเจ้าขายปลาดุก มือไม่ได้ขายบ่
จบเพียเดียวเลย อยากก่อนใส่ลำใส่ได้ดิ
นี่ดีอยากกินพิษมืออีก
อืม
ว้าวมาไข่รอสิพักว่าเดียวจังหยุดมือนึงนะ ร้อนมือมือร้านไข่ซ้ำบ่ได้พัก
ยืนไปหาว่าหันว่าบ้านว่ามีอะไร มืออยาก
ใส่ผงเลย ครับ หกสิบบาท เฮ็ดสองชุด
กินพิษ
ฮะ
ได้กินพิษ
เนี่ยสองชุดนะ อ๋อหมูตับแซ่บ เน้นแซ่บไม่เน้นผักนะครับร้านเรา เพราะอยู่ในเขียงบ่มีผัก อ่า ผมผมยาวจริงมาต่ำๆเลย เสร็จแล้วครับสองชุดเรียบร้อย
น้ำบาทนะ
ร้อยยี่สิบบาท ทีนี้ทอดแปดสิบบาทขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นี่ถุงหนึ่ง
ต้มบ่ทันได้เปื่อยเดะ
แค่นี้เปื่อยดีมาเบิ่ง
บ่เลยล่ะ
เอาไปต้มอีกก็ได้เอาใส่ถุงมาโหลดเดี๋ยวติ๊กต้มอีก
อันนี้ล่ะเฮ็ดให้เขาเจ้าเขาเจ้าว่าสิเอาไปต้มเองอีกคือเก่าอ้า
เอาเครื่องในผมไม่เลย
ได้ครับได้ โอเคสี่ร้อยพอดี ผมตา มามาพี่น้องออเดอร์มาอีกแล้ว ลาบก้อยขม
ยายกลม
ว่าขมแห้งดอกเพราะว่าเป็นสูตรปรุงสำเร็จ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
อ๋อนี่ นี่เป็นลาบตอนและลาบซีนแล้วพี่น้องนี่
ดี
ซีนน้อยๆ
มันดีดีดีอาจกินจักหน่อยอยู่แต่ว่าขันขม
เชื่อใจฝีมือนี่นะ
มันเป็นกูปีไม่ได้เดียว โอ้มอยู่แบบดี
อ่ะซิมซิม
เออ
นี่ซอยตอนหน่อยพี่น้อง
ร่างเป็นของเพื่อนเพื่อน
ชิม อืมผมมันลำผม
เป็นไง พอดีไหม
พอดีครับว่าผมแห้งดอก
เออผมแห้งขาทิม
ขมสม
ปรุงได้ไหม
โอเคเลยเหรอ
ปรุงไปนี่ นี่เอาเอา นี่เอามา
ปาด
นี่
เอ๋มึงเฮ็ดถุงละร้อยหรือถุงหกสิบบาทนี่เอ๋
เอาแต่เผ็ด
เฮ็ดถุงละหกสิบบาทหรือถุงละร้อยนี่ ได้หลายแล้วเนาะ
ไป
คุณแล้ว
เออ
เออจริง
ลายพ่อใจ ลายพ่อใจ
เอออันตรายอยู่
เออ เฮ็ดฟองก็ต้องเฮ็ดฟองให้อาดอกจุ่ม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 ไปโลดเออสิไปเทกินเดียว
ได้ครับ โอเคโอเค
งามงามกับจ้า
เดี๋ยวเทออกคือเก่าดิ
เออเขาเป็นแม่ค้าในตลาดดอก
แน่นอยู่ นี่ครับ
จุ่มจุ่ม
หกสิบบาทพี่น้อง
ฟองเข้าไป ดีต้องไปเฮ็ดแคบหัวขาย
ตอนนี้ตากอยู่ท่านในแห้งอยู่
ไปเฮ็ดแคบหัวขายกินเลย เออเราต้องเฮ็ดให้สะอาดเนาะแคบหัวเนาะ
นี่กันครับ
มันต้องขูดออกให้ขาวจั๊ว
เป็นจะเสียบหมดแล้วทอดมาเหลืองกระลำหมดแล้ว
ตาก ทอดมาฟองมา
ฮ้อนตัวนี้
อืมห่อนใส่คนละอัน อ่ะ พอถึงเงินโอ้จะมันใจดี
เรียบร้อยครับผม เอาเน้นแซ่บไม่เน้นผัก
ฮะ
เนื้อเปื่อยอย่างดีครับต้มนี่นะครับต้มเนื้อตรง ขันเทพครับผม เปื่อยๆอย่างนี้เลยพี่น้องติดเอ็นด้วยนี่ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเพื่อนเอ้ยอันนี้น้ำบังโอเคมามาพี่น้องนี่ โอ้สุดยอดครับเต็มหม้อครับชุดหกสิบบาทนะพี่น้อง เมนูเด็ดนะพี่น้องแจ่วฮ่อนเนื้อน่องลายครับมือนี้เฮาหลังจากขายเนื้อเบิ่งที่ละเนื้อน่องขาใกล้หมดแล้วพี่น้อง แล้วซ้ำนี่ละขายฮอดเก้าโมงกว่า สิหมดแล้ว นี่ก็ออเดอร์ครับผมนี่ออเดอร์เนื้อเสียดตอนนี้เนื้อเสียดที่ว่างอยู่เรียบร้อยแล้วครับเกลี้ยง มิลลิแล้วนั่นแหละครับเบิดเกลี้ยงกับเลยเนื้อเสียดแล้วก็เหมาไปหมดแล้วครับอันนี้โลนึงแขนขีดนึงครับผม เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้าก่อน ไปกินจุ่มห่อเจ็บแซ่บมือนี่เฮา พี่พี่ต้มกันสุดยอดแล้วต้ม ต้ม นี่ ไก่จะซอยแล้วพี่น้องเอ้ยคุณนะ เติมทานเข้าไปครับเปื่อยเปื่อยจะ ระดับหนึ่งหมดละ ไปครับเดี๋ยวมาแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย มาทุกคน เมนูเด็ดของเราไก่ได้แล้วขาดอยู่แค่อย่างเดียวครับแจ่ว แจ่วแจ่ว แต่ผู้ใดไม่แน่เพราะกันผงชูรสนี่ใส่เป็นกุลุเด้อพี่น้องเด้อเมนูนี้ผงชูรสต้องใส่หลายจังหน่อย กับข้าวคั่วนะครับต้องเน้นข้าวคั่วนิดนึงครับผมให้แจ่ว แจ่วฮ่อนนี่มันต้องจังซี่แหละครับพี่น้อง เป็นเนื้อน่องลายเลยครับเนื้อเขาอยู่กับเขียงเนื้อครับผม เขากินมันต้องกินให้สะใจไปเลย เน้นข้าวคั่วจังหน่อยครับ ผมพริกกับพริกไอ้ที่เขาขายนะครับถุงละสิบบาทผู้เฒ่าคั่วเองครับ หอมก็ยังนี่ข้าวคั่วก็หอมหอม เทออกนี่เตะดังหุ้ยเลย นี่ครับมันเป็นแบบแจ่วสูตรพิเศษดีเฮาสูตรพิเศษครับ ดีต้มของผมเองครับ นี่เบิ่งพี่น้องเฮ็ดง่ายๆครับน้ำปลา นี่ครับดี เห็นบ่ดีเฮา ใส่เข้าไปเลยเฮาต้มแบบทรงเครื่องแล้วครับ อืม ออกมากันนี่ หอมผักชี เอ๊ะปรุงยังเอ๊ะ
เอาเตรียมหม้อเตรียมหม้อ
หม้อ
นี่นะครับน้ำต้มเฮาใส่เป็นประโยชน์
คนครับผม เออนี่แหละครับ สูตรน้ำจิ้มแจ่วฮ่อนเลยพี่น้อง แค่ได้กินนี่ก็สุดยอดแล้วดูนะหอมกลุ่มเลยครับเป็นตาแซ่บก็ยังเนี่ย เราลองมาซิมกันครับผมไปเดี๋ยวไปลองซิมครับ
เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะม้วนผักกินด้วย เดี๋ยวให้มันหยบกัน เล็กน้อย
มาพี่น้องตอนนี้เอาผักลงเลยเด้อ น้ำซุปนี่เขาเอามาจากหม้อต้มขมเขาเลยครับ ต้มน้ำซุปต้ม ผักกระใส่อีหยังแน่เพื่อน
ตอนนี้มีผักกาด ขาว แล้วก็โหระพา
กะเขาละพานบ่ไปตัวเราใส่เนาะ
ย่างย่าง ไอ้ตูลาวเขาบ่ใส่ครับ เราใส่แต่ผักชีลาว
เออ <laughs> ผักชีลาวที่คอยจูลาวเลย
เพิ่มความหอมด้วยผักชีลาว
โอ้ ผัก ผักชีลาวจัดเต็มเลยบ่เพื่อนผักชีลาว
แม่น
ตัวนี้ขาดบ่ได้เลยเนาะมันเป็น signature แบบที่ต้องเข้ากับน้ำซุปเลยมันจะหอมละมุนเลยครับ
แม่นครับแจ่วฮ้อนมันต้องเป็น
กลิ่นหอมขาดบ่ได้ครับ
เราต้องเอาใส่ใส่บัดทีนี้เราก็สิจิ้มได้เพราะว่ามันสิหอมเข้ากับเนื้อเรา
อืม ใส่เนื้ออยู่ใส่ปะ อืมผักกับพร้อมแล้วพี่น้อง ดูนะ เจียวนี่เนื้อพิเศษเลยเลยเจียวนี่คือบอกเลยครับ บ่มีที่ไหนเหมือนเลย เขากับน้ำดีเฮานี่สุดยอดเลยโอ้นี่บ่
อืมนี่ครับ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ อืมตะเกียบพร้อมเลยตัวนี้เอาลองมือกันนะ
มา เราก็สิเอาน่องลายก่อนนะครับขั้นแรก
จัดน้องไล่เลยบ่ เนี่ยน้องไล่กับน้องไล่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลองชิมนะน้องไล่มันมัน ยังทีแล้วเนาะ เอาแบบสะดุ้งก็พออุ้ยหอมหอมว่ะหอมผัก อีหลีเอาผักผักชีลาวลงไปแล้วหอมเลยเนาะ
แม่นก็เอาผักชีลาวลงแล้วก็เราค่อย
หอมกลุ่มเลยนี่ เด้งๆยังหน่อย
ก็บ่ถือว่าเด้งหลาย
มา
อ้าว
ชิมจำจุ่มเลยว่ามันโอ้ เป็นไงกรุบๆเลย
อืม เคี่ยวได้การเลย
อุ้ยยังแดงๆอยู่เลยแต่ว่าเขาอยู่เคียงเนื้อครับคือกินได้ครับผมนี่ อันนี้ว่าเด็ดแล้วเราเอาแบบเด็ดๆเลยครับนี่ช้อนตักใส่เลย กับฝาหม้อเขานี่แหละอือหือน้ำเยิ้ม จัดเลยเพื่อนนะ
ม่วนเลย
ม้วนใส่เลยเหรอ อือหือ อืม ผมอมลอมเลย
อืม
อืม
เออ
เจอหายลงมาแล้ว
เดี๋ยวหาดเดี๋ยวหาดเลย หนึ่ง สอง
อืม อืมใส่ตรงตรงเลยมั้ย แม่ไข่หลังมันตัวนี้
อืม
อืมไข่หลังพี่น้อง จัดไข่หลังก่อน นี่ จิ้ม ไข่หลังอย่างนี้บ่ต้องสุกแห้งเอาอย่างเด้งแบบนี้เลย ใส่ตะเกียบบ่ค่อยเป็นมันเลยมั้งนี่ โอ้เยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับ อืม
เอาสิมักเนื้อเอาไว้ก่อน อันแรก
กรุบๆอร่อยอ่ะ
แต่ว่าเนื้อเขาได้ที่เขาก็สิเอาคอนเทนเนอร์ลงไป
หมอเทน่าต้องสะดิ่งสะเด้ง <laughs> สะดุ้งดิ
สะดุ้งนิดหน่อย
สะดุ้งนิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวฮ้อนครับ
โอ้นี่ครับน่องลายสะดุ้งนะครับพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวหาเลยบ่
หาเลย
โอ้
โอ้ดูลายลายเนื้อครับโอ้โห
ได้นะมันสุดยอดเลย
หน่อย
เอาเลยดิ อืม ขมจับ
อืม
ผักสดพี่น้อง
ผักสดต้นผักนี่ผักที่เล่า
อืม อืม อืมอร่อยแล้ว ครับหนังแสงมันอย่างเดียวเลยเพื่อน โอ้นี่แหละน่องลายแสงมันพี่น้อง
อ้าว
สุดยอดเลย แสงมัน
มาเดี๋ยวพอเลย
นะครับ
มามาเนี่ยมา
พอดีเลยเพื่อน
เดี๋ยวลาบย่างกันวะ
เหลืออยู่
เดี๋ยวจะมีรถแข่งอีกคันหนึ่งเขามาเอาเด้อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าตัวใจไปให้เขา
บ่เดี๋ยวจ่ายเองตัว
มาบอกไว้ซื้อดิ
ผมบอกไว้
มันกินก่อน
เอาเอาเอาเลยเอาเลย
นะ
เอากินเขาอยู่มากไหม
ไป
แช่ไว้ตรงนี้ปุ๊บ
เลยจีดิ อืม อืมสมอยากลองครับตากล้องเขาอยากลองอย่างละน้องไล่เลยบ่
แม่น
จัดไป อ่า
ไฟก็ มอดแล้วล่ะ
หมดแล้วกินหมดหลายบางทีแก้วจนสิหมดแล้วเนาะ เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเลยเนาะ
หือ
เออจริง โอ้กระสุกแล้วนี่ซ้ำนี่นะ
ท่านสู
บ่แต่สุกแห้งมันสิมันสิหยาบเด้
บ่หยาบ
บ่
แม่นล่ะกินแล้ว
อ๋ออ๋อ ตัวบ่ได้เลยตัวนี้ ครับคุณผู้ชม
เออวางเลย
แจ่วฮ้อนหอมผักชีลาวโอ้พี่น้องหอมเลยหม้อดินนี่ แนะนำนะครับ
โอเคได้แล้ว
จัดไปตัว โอ้แจ่วเหลือเหมือนอีหลีครับพี่น้อง โอ้
เป่าก่อน
บ่ต้องเป่ามันสิเซาฮ้อนก็ว่าจะกินร้อนๆ
อืม
<laughs> สุดยอดเลยครับบรรยากาศนี่แหละครับขายเนื้องัวสิเบิดแล้วพี่น้อง นี่เด้อ ขาก็เหมือนแล้วครับเออคือพี่น้องบ้านทั้งวันเขามาอุดหนุนดีครับกับอ้อมแอมครับผม มาลานไส้กับมาบ้านมะขามโพงกับมาครับผมอำเภอนางรองครับ เพิ่นเห็นโพสต์ลงน้ำเพจน้ำมัน เฟซบุ๊กเพิ่นก็ตามมาครับผมโอ้นี่น้ำซุปมันฮ้อนเลยพี่น้องเลย สุดยอด โอเคครับผมสำหรับครับครับประจันสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่อง joe channel และก็โจแฟนเพจนะครับเด้อขอบคุณที่ติดตามกันมาเลยมากครับผมยังไงก็มื้อนี้ก็ขายไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็เฮ็ดเมนูแซ่บๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อม รับรองครับมีเมนูเด็ดแล้วก็การค้าขายแบบสไตล์ joe channel ให้เบิ่งแน่นอนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ